เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะแบบ คือ ทั้งหมดคือคนที่สามารถกดมาดู Enjoy กับพี่จูนได้นี่คือกี่คนเหรอคะ อ๋อ หมายความว่าบอร์ดลง แล้วบอร์ดลงคืออะไร ไม่เคย ขอโทษหนูอะไม่เคยกดบัตรอะไรแบบนี้เลย ก็เลยแบบ ไม่รู้ แล้วคือแบบ หนูก็ไม่รู้รายละเอียดว่าแบบ ทั้งหมดคือกี่ที่อะไรยังไงอะ ถ้าเต็มไวรบกวนเพิ่มวันแสดง สาธุขอให้เต็ม ขอให้เต็มค่ะ อย่า คือตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นทุกวันเลยแบบ พอรู้ว่ากำลังจะเข้าสู่เดือนธันวา และงานคือวันที่ ยี่สิบ ธันวา ก็บอกตรงเลยว่า ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นทุกวัน ก็พรุ่งนี้นะคะ ก็ จะไป เอ่อ พรุ่งนี้จ่องจะไปอัด อัดเสียงนะคะ อัดเพลง ใดๆ พรุ่งนี้ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คือแบบตื่นเต้นมากอ่ะ คือเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ร้อง ร้องเพลงที่แบบมันแบบ เต็มสตรีมขนาดเนี้ย มันคือแบบ คือเรียกได้ว่า มันทั้งร้องทั้ง อุ๊ย ถ้าพูดเยอะมันจะหลุดสปอยไปอ่ะ ไม่กล้าพูดอ่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คือ วันนี้พี่จูนอะทักมาหาตอนช่วงประมาณสิบโมง แล้วพี่จูนก็พูดกับหนูว่า น่ารักมาก คือแบบพี่จูนพูดว่า พรุ่งนี้แกอัดเพลงพรุ่งนี้สู้ๆนะ อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลยบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยแบบว่า ร้องเพลงใดๆแบบกับ อืม นึกออกไหม พี่จูนก็เลยส่ง message มาคือ เอาจริงปะ มันเป็น message ที่เราตื่นมาแล้วเราเข้าไปดูแล้วเราแบบว่า เฮ้ยมันแบบมันเหมือนเป็นเป็นกำลังใจให้เรามากๆ คือหนูเป็นคน ถ้าพูดตรงว่าเราก็ไม่ใช่คนแบบว่าเป็นนักร้องอะนึกออกปะเราก็ไม่รู้ว่า หนูไม่ค่อยมั่นใจในการร้องเพลงของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็ไม่ได้ร้องเพราะ แต่เราก็จะพยายามทำให้มันเต็มที่มากๆอะไรเงี้ย เพราะมันเหมือนเป็นอะไรใหม่ๆ แล้วมันก็ท้าทายกับหนูมากๆอะไรอย่างเงี้ย คิดว่า จะทำให้มันสุดความสามารถ ความใฝ่ฝันที่เราเคยแบบ อยากเป็นนักร้องใส่จิตวิญญาณนั้นว่าแบบ เฮ้ยเราก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขอกำลังใจหน่อยพรุ่งนี้หนูจะไปอัดเพลงแล้ว ตื่นเต้นอ่ะ กดบัตรมาฟังจ่องร้องเพลงกันนะพี่ๆ พรุ่งนี้วันที่สิบเก้านะคะ กดบัตรมาฟัง Enjoy กับพี่จูนร้องเพลงกันนะ มีเพลงม่วนๆไหมอะให้ทุกคนเดาว่า ถ้าหนูจะร้องเพลงอะ หนูจะร้องเพลงอะไรอะให้ทุกคนลองแกล้งๆเดาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้ว่าทุกคนแบบจะเดาถูกไหม <laughs> กุหลาบหรอ เอาจริงหนูชอบเพลงใหม่ของของก้านตองมาก แก้บน แต่คือถ้าให้หนูร้องเพลงนั้นอะคือบอกตรงว่า หนู นึกออกปะคือแบบชอบมากเพลงนั้น <laughs> เอ้ย ไม่กล้าร้องอ่ะ ให้ร้องจีหอยเหลียวบ้า พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนกดบัตรให้ได้นะคะ ก็ถ้า spoil เล็กๆน้อยๆในแฟนมีตครั้งนี้ก็อย่างที่บอกไปว่า มันจะเป็นสองชั่วโมงที่ทุกคนจะเต็มไปด้วยความ สุข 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 เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ไปด้วยความฟิน เต็มไปด้วยความมัน เต็มไปด้วยทุกๆอย่างที่ ที่เชื่อว่า ครั้งนี้น่าจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ที่สุดสำหรับแฟนมีตที่ผ่านมาที่จัดที่ไทยครั้งแรก แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะได้เซอร์ไพรส์ว้าวกับแฟนมีตครั้งนี้แน่นอนค่ะ หนูไม่อยากพูดเยอะอะ ถ้าพูดเยอะเดี๋ยวมันหลุด spoil อะนึกออกปะ ก็ ก็หวังว่าพี่ๆจะมาให้กำลังใจ Enjoy กับพี่จูนกันเยอะๆนะคะ ก็อยากเจอทุกคนมากๆ ท้องเหรอ ไม่ได้ร้อง น่าจะเป็นเสียงอื่น ไม่ท้องไม่ได้ร้องค่ะ แต่ระหว่างก็จะไปถึง ยี่สิบ ธันวาก็ต้องบอกตรงว่าคิดถึงทุกคนนะคะ ไม่รู้ว่าจริงๆก็คิดถึงบรรยากาศการรวมพลแบบมันก็นานแล้วที่ที่ไม่ได้เจอทุกคนก็พูดตรงว่าก็คิดถึงบรรยากาศนั้นมากๆ ก็หวังว่ามีโอกาสเร็วๆนี้ก็อยากจะได้เจอทุกคนนะคะ พูดตรงว่าเอาจริงๆเราก็คิดถึงบรรยากาศนั้นมากๆถ้าทุกคนได้เห็นที่เป็นคลิปจาก เอ่อ ที่ค่ายทางค่ายลงที่เป็นคลิปสั้นๆโปรโมทแฟนมีตใช่ไหม เชื่อเถอะทุกคนจะได้เห็นความเซ็กซี่ของพี่จูนแบบเต็มสิบคิดถึงทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ แต่คิดว่า ยี่สิบ นี้ ยี่สิบ เดือนหน้าธันวา มาเป็นกำลังใจให้ Enjoy กับพี่จูนด้วยนะคะ ก็ อืม น่ารักอะ ก็อยากเจอทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยัง ยังคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support ให้กับ Enjoy กับพี่จูนเสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังคอยแบบ เอ่อ mention ถึงหรือว่าช่วยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ติดแท็กเทรนใดๆอะไรอย่างเงี้ย ที่ยังทำให้เราแบบยังอยู่ในกระแส แล้วก็หนูก็เห็นที่แบบว่า เอ่อไทย จี แอล อย่างเงี้ยดีใจมากๆที่เราก็ติดหนึ่งในสิบอันดับนั้นนะคะก็ ทุกๆอย่างมันมาจาก จากทุกๆคนที่คอย support คอยคอยทำให้หนูกับพี่จูนอยู่ในกระแสตลอดเพราะว่า คือพูดตรงๆว่าตอนเนี้ยคือ เอาจริงๆก็ จี แอล คู่ใหม่ก็เกิดมาแบบหลายคู่มากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ทุกคนก็ลองไปชิมได้นะคะแต่ถ้าใครยังไม่เคยมาชิม Enjoy June ก็สามารถลองมาชิมวันที่ ยี่สิบธันวาได้นะคะวันที่ยี่สิบเก้านี้กดบัตรแล้วค่ะ <laughs> คำพูดมากมายความหมายคือพรุ่งนี้กดบัตรแล้วนะคะทุกคน จ่องก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ จะกดบัตรพรุ่งนี้นะคะ ปีใหม่ทุกคนไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าคะ แบบมีแพลนที่จะไปแบบต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวแบบเขาดาวอะไรใดๆที่ไหนบ้างคะ อยากลอง อยากลองทำงานตอนปีใหม่ดูบ้าง หมายถึงว่าอยากอยากเขาดาวอยากเขาดาวกับ อยากเขาดาวกับทุกๆคนคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเหมือนหนูอยากลองแบบ ส่งท้ายปีโดยการที่แบบว่า หนูแบบได้เขาดาวกับทุกคนแต่เราก็ไม่รู้ว่า เราจะมี <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะมีงานหรือว่าวันเขาดาวที่ไหนไหมอะไรเงี้ยก็หวังว่าจะได้เขาดาวกับทุกคนนะคะ ส่วนตัว special นะคะก็ฝากด้วยมกราคมนี้ที่กำลังจะถึงแต่ต้องเป็นแฟนมิตก่อนวันที่ยี่สิบเก้าพรุ่งนี้อย่าลืมกดบัตรนะคะ <laughs> นะมาให้กำลังใจจอยกับพี่จุนกันเยอะๆนะหนูอยากเจอทุกคนนะหนูไม่ได้เจอทุกคนมานานมากๆเลย เอาจริงคิดถึงอะแบบเห็นบรรยากาศแบบคู่อื่นๆที่เขารวมพลแล้วนี่ก็รู้สึกว่าเออแบบอยากเจอทุกคนแบบนั้นบ้างอะไรเงี้ยในอากาศที่มันแบบเป็นใจแบบเนี้ยเออแบบตอนที่ทุกคนมาเจอนี่ครั้งแรกอะไรเงี้ยมันร้อนใช่ปะ <laughs> แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเราได้เจอกันอากาศ เวลานี้อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะดีแล้วก็น่าจะเป็นแบบความทรงจำที่ดีมากๆในอีกหนึ่งปี คิดถึงทุกคนนะคะ feel แบบ ได้เขาน์ดาวน์กับทุกคนอากาศดีๆแบบนี้น่าจะเป็นอะไรที่แบบ ส่งท้ายปีนี้ที่หนูแบบใฝ่ฝันแล้วก็น่าจะ happy มากๆ แต่ใดๆก่อนอื่นนะคะพรุ่งนี้วันที่สิบเก้านะคะอย่าลืมกดบัตรนะคะมาให้กำลังใจจ่องกับพี่จูนกันด้วยนะคะส่วนแฟนมีตของเราจะจัดขึ้นวันที่ยี่สิบธันวานะคะ หนูจะ spoil อะไรหรือเปล่าถ้าอยากให้หนู spoil ใช่ไหมสำหรับงานแฟนมีตใช่ไหมคะเอาจริงๆก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นครั้งแรกที่จัดที่ไทยและคิดว่า นี่น่าจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ทุกคนมากๆจะเป็นการโชว์สองชั่วโมงที่ทุกคนจะฟิน อิ่มอกอิ่มใจ happy มีความสุข บวกถึงความมันความทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากหนูกับพี่จูนด้วยอะไรที่เอาจริงหนูก็ตื่นเต้นมากๆเลยอะไรที่หนูไม่เคยทำอ่ะหนูก็จะได้ นั่นแหละวันที่ยี่สิบธันวาคมนะคะ โอ้ยหิวจริงเอาจริงนี่เริ่มหิวแล้วอะ อะไรที่หนูไม่เคยทำก็อาจจะเป็นแบบ อาจจะ feel แบบว่า โหนรถอะไรใดๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ โอเค แบบ feel แบบ เออเนี่ยหนูไม่กล้า spoil อะเดี๋ยวหนูจะหลุดนะนึกออกไหม ถ้าหนูหลุด ก็คือจบเลยนะมันจะไม่เซอร์ไพรส์เลยนะ กำลังรอรอพี่ทำให้กินอยู่ครับ หิว feel แบบว่านั่งทะ ท้ายรถอะไรอย่างงี้ไง ไม่กล้าพูดนะเนี่ยมันคือเป็นคนแบบ เก็บ spoil ไม่อยู่อ่ะแบบเวลาทุกคนหลอกถามแล้วนึกออกปะคอยตามอ่ะถามอะไรก็คืออยากตอบอันนั้นน่ะ get ปะ ก็เลยไม่อยาก spoil ไง แค่อยากบอกว่าพรุ่งนี้อย่าลืมกดบัตรนะคะ อะไรหรอนั่ง แฮ inter fan ทุกคนคือคือคือเอาจริงๆคือ พรุ่งนี้หนูจะได้เจอทุกพี่จูนใช่ปะ แล้วก็ พรุ่งนี้จะเป็นการอัดเพลงครั้งแรกที่แบบ อืมอ่า ช่างมันดีกว่า ทุกคนมาหาเอนจอยกับพี่จุนเยอะๆนะ มาให้กำลังใจหนูกับพี่จุนเยอะๆนะคะ หนูไม่พูดถึงงานแฟนมีตแล้ว เพราะว่าหนูว่าหนู spoil แค่นี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าหนูพูดเยอะอาจจะ อาจจะหลุด ไปเลย นึกออกไหมนี่ เย็นนี้ทุกคนกินอะไรคะ หนูกินผัดหน่อไม้ฝรั่งกับผัดน้ำมันหอย คือรู้สึกว่าไปจีนแล้วกินกินเยอะมากแบบ คือ หนูไปประมาณน่าจะเจ็ดวันได้อะไปทำงานสามแล้วก็อยู่ต่อเที่ยวกับพี่ๆแบบไปดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยมาอะไรเงี้ยแล้วคือกินฉ่ำมาก กินฉ่ำหมายถึงว่า แล้วคือนึกออกว่าอาหารจีนเขาก็จะมีความมันๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็แบบกินเยอะมาก กลับมาคือหน้าบวมแบบตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะกลับมากินคลีน แต่ไม่ได้คลีนจ๋าเท่าพี่จูนนะ พี่จูนน่ะคือแบบ พี่จูนคือแบบคลีนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ก็ก็แบบชอบกินกะเพราอะไรอย่างเงี้ย ชอบกินส้มตำอะไรเผ็ดๆอย่างเงี้ย ต้องต้องมีสักหนึ่งมื้อ ไม่งั้นจะเราจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ เออวันนั้นมันเป็นแบบมัน fresh อะนึกออกปะก็อาจจะแบบว่าคลีนช่วงแบบตอนเย็นอาจจะไม่ไม่กินแป้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็งดกินของหวาน เพราะตอนเพราะตอนที่ไปจีนคือแบบกินของหวานเยอะมาก คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วคือ ตอนไปไปจีนครั้งนี้เซี่ยงไฮ้คือแบบว่าอากาศแบบกำลังดี ไม่ ก็จะมีลมแบบเย็นๆหน่อยๆ แต่ก็นี่ไปเล่นเครื่องเล่นที่ดิสนีย์มาอะไรเงี้ย ครั้งแรกเลยที่แบบว่าได้ไปเซี่ยงไฮ้แล้วก็ไปดิสนีย์ เพราะว่ารอบที่แล้วว่าไปกับเพื่อนเหมือนกัน plan กันอย่างดีเลยว่าจะไปดิสนีย์อะไรเงี้ย สรุปคือไปไม่ทัน ไปไม่ทันหมายความว่า คือเหมือนกับวันนั้นตื่นสายนัดกันทุกคนว่าแบบเออเดี๋ยวจะไปกันแบบช่วงแปดโมงอะไรอย่างเงี้ย สรุปทุกคนคือตื่นสาย ตื่นสายหมดก็เลยไม่ได้ไปอะไรเงี้ย รอบนี้ก็เลยได้ไปดิสนีย์นะคะ ก็ได้ไปเล่นเครื่องเล่นแบบว่าเลิศมาก ถ้าให้ชอบที่สุดในเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์นะคะ คือชอบ เอ่อ ตัวที่เป็นมีทรอนซูโทเปียก็สนุกมากทุกคนคือแสงสีเสียงแบบเลิศ เล่นครบทุกเครื่องไหมก็เล่นที่แบบว่าเป็นไฮไลท์อะแบบไฮไลท์สำหรับที่ดิสนีย์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า พลุที่ดิสนีย์สวยมากแล้วนี่หนูเป็นคนชอบดูพลุอยู่แล้วอะเออแล้วแบบพลุที่ดิสนีย์คือแบบ คือสวยตะการตามากแล้วก็คนเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่เราก็ได้แบบ โทรหาพี่จูนหนอพี่จูน ไม่รู้พี่จูนทำอะไรอยู่อ่ะทุกคนไม่ได้ แบบคุยกับพี่จูนไปแค่ตอนช่วงเช้าช่วงกลางวันอะไรอย่างงี้ ดิสนีย์ออพี่จูน ก็ต้องพี่จูนอยู่แล้วป่ะทุกคนเมื่อกี้ใครได้ยินเสียงทองร้องบ้างอันเนี้ยร้องจริง <laughs> ทุกคน แฟนมีตมี dress code ไหม มี dress code คืออะไรอะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนมาหานะหนูอยากเจอทุกคนวันแฟนมีตนะหนูคิดถึงทุกคน ก่อนจะไปถึงแฟนมีตก็พูดตรงว่าก็อยากจะเติมพี่ๆเอ๊ะ หนูเหมือนจะมีงานวันที่สอง หนูเหมือนจะมีงานวันที่สองของแบรนด์วาเคนะคะเป็นแบรนด์รุ่นพี่หนูเองแบบแฟชั่นโชว์เผื่อแบบ ทุกคนว่างๆก็มาเป็นกำลังใจให้ได้นะคะแต่ว่ามันเป็นงานปิดนะคะทุกคนแบบสามารถมาให้กำลังใจรอบๆงานได้คิดว่านะเพราะว่า เอ่อหนูเพิ่งจะ พี่เพิ่งจะ confirm มาเป็นแบรนด์ของรุ่นพี่วาเค วันที่สองเผื่อทุกคนแบบอยากเจอก็แวะมาได้นะเอาทุกคนว่างนะคะ แพ้อากาศไหมก็นี่น่าจะแพ้เพราะว่าตอนไปไปเซี่ยงไฮ้ก็คือแบบว่าฟุดฟัดเป็นน้ำมูกตลอดเลยเงี้ยเพราะว่าอากาศมันเย็น มีลมอะไรเงี้ยค่ะ หนูไปคนเดียวงานนี้เป็นงานงานเดี่ยวหนูนะคะวันที่สอง ของแบรนด์วาเคที่ไอคอนค่ะ ป้าหนูเดี๋ยวหนูขอ น่าจะบ่ายบ่ายสองค่ะบ่ายสองแต่ว่าเป็นงานปิดนะคะทุกคนมันแบบเป็นพอดีว่าแบบวาเคเป็นแบรนด์รุ่นพี่หนูค่ะก็เลยแบบว่าเขาเชิญไป ไปดูโชว์ใดๆ อยากให้ไลฟ์คู่ใช่ไหมพรุ่งนี้เจอเลย พรุ่งนี้เจอเลยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เจอพี่จูนทุกคนเตรียมตัวรอไว้เลยพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมทำงานกันไหม บ่ายสองครับบ่ายสองที่ไอคอนครับ นี่นี่ก็คือวางโทรศัพท์ได้แล้วแบบเอาขาหนีบเวอร์ แอะท้องร้องอีกแล้วอ่ะ เลยเหรอลางานเพื่อกดบัตรเลยเหรอคะ โอ้ยน่ารักจัง ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ คอย support Enjoy กับพี่จูนตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงงาน fan meet ใหญ่ของ Enjoy กับพี่จูนนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Enjoy กับพี่จูนในงาน fan meet ที่ไทยครั้งแรก ที่ มีเกรซมาด้วย ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทุกคนทำให้นะคะ ขอบคุณทุก ทุกการ mention ถึง Enjoy กับพี่จูนอยู่ตลอด ขอบคุณที่ คอยทำให้ Enjoy กับพี่จูนนะคะ ยังอยู่ในกระแสหมายถึงว่า เอ่อ หลายๆคนก็อาจจะ อยากได้อะไรหมายถึงว่าเช่นแบบคอนเทนต์อะไรใดๆอย่างเงี้ยก็ ทางทางนี้ก็ เชื่อว่า ปีหน้าทุกคนจะได้เห็นหน้าพวกเราตลอดทั้งปีเลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณจากหัวใจเลยนะคะ ที่ที่คอย support กันตลอด เชื่อว่าปีหน้าทุกคนจะได้เห็น Enjoy กับพี่จูนเนี่ยทั้งปีเลยตลอดปีเลย เราไปเริ่มกันใหม่ปีหน้ากันนะคะ ปีนี้ก็ เอ่อ ก็ บางอันก็แอบแอบอ่านแอบเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่า มันก็ เชื่อว่าทุกอย่างที่ พี่ๆแนะนำมาอะไรเงี้ยหนูว่ามันน่าจะได้แก้ไขกันอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ที่คอยแบบ คอย support ดีใจนะคะที่ที่วันนี้แบบ ยังไงก็พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้านะคะ ทุกคนจะได้กดบัตร fan meet Enjoy กับพี่จูนกันนะคะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้กับ Enjoy กับพี่จูนกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยรักทุกคนมากๆเลยนะคะ บ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นก็ตามแต่ พรุ่งนี้อย่าลืมกดบัตรนะคะ มาเป็นกำลังใจให้จ่องกับพี่จูนนะคะ พรุ่งนี้ทุกคนจะได้เห็น Enjoy กับพี่จูนไลฟ์แน่นอน รอดูพรุ่งนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวก่อน ข้าวเสร็จแล้วอาหารเสร็จแล้ว รักทุกคนนะคะ ไว้จะมาไลฟ์คุยกับทุกคนบ่อยๆนะคะ ทุกคนถ้าใครยังไม่กินข้าวไปกินข้าวเลยนะ เดี๋ยวมาไลฟ์คุยด้วยใหม่นะ บ๊ายบายรักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อวยพรพรุ่งนี้ขอให้พี่ๆกดบัตรได้นะคะ แล้วก็มามาเจอกันวันที่สิบธันวาคมแฟนมีตรักทุกคนมากๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวให้ บ๊ายบาย รักนะ